สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Donut Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Sakura School Simulator ค่ะฮูสุนีเราจะมาทำเป็นซินเดอเรลล่า1 วันนี้ค่ะฮูสุนีจะเป็นอย่างนั้นไปตัวเลย โอเค เราก็อย่างแรกเราก็อยู่ที่ปราสาทนะคะเหมือนเช่นเคย นะคะ ปกติซินเดอเรลล่าจะมีเจ้าชายนะคะ แต่ฉบับเราไม่มีค่ะ เป็นซินเดอเรลล่าอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายแต่ก็มีความสุข เพราะว่ามีอะไรให้ทำอย่างเยอะแยะเยอะใหญ่ นะคะ มีที่กินอาหารอย่างกับร้านอาหารนะคน เหมือนร้านอาหารเลยทุกคนพูดจริงๆ โอเคนะคะ ก็เป็นที่กินอาหารสำหรับซินเดอเรลล่านี่ค่ะ ต่อไป อุ้ยมีบันไดด้วยขึ้นไปดีกว่า ขึ้นไปบนบันไดเลยนะคน ปราสาทก็ต้องมีบันไดนะ โอ้ ที่อาบน้ำแต่เราไม่กล้าอาบเพราะว่า มันแบบว่า กระจกใสอ่ะ กระจกใสเกล็บไม่กล้าอาบ นะคะ โอเค ขึ้นไปก็เป็นห้องนอน ข้างล่างเป็นแล้วประเด็นเราก็นอนแบบว่า ดี มีผ้าม่าน แต่ตัวนี้ไม่มีผ้าม่านไง ปิดเลย ปิดทุกอย่าง ชึบ แบบนะ หาจังหวะ โอ้ ในการ เฮ้ย เราต้องหาจังหวะในการ ปิดผ้าม่าน แบบนี้เขายังชั่ว โอเค อันนี้นอนเข้าไปด้วย โอเค ปิดหมดแล้ว ยกเว้นหัวเตียงค่ะ หัวเตียงไม่ปิดค่ะ เข้าไปในหัวเตียงเลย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  อันนี้ก็ปิดหน่อย นะ ปิดให้เรานอน โอ้ย ไม่ใช่อันนี้ คนละอัน เดี๋ยวค่อยมาปิดค้างไว้ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ปิดหรอ ชึบ ตรงนั้นด้วย ตรงนั้นด้วย โอเค ปิดหมดแล้ว โอ้ โอเค นะคะ ก็มีเสียงดนตรีตะเลตะเตะตะเลตะเตะตะเลตะเตะ ต่อไปเราก็จะไปดูที่สวนน้ำกันนะคะ ซินเดอเรลล่าอย่างเราอ่ะ ก็ต้องไปดูสวนน้ำหน่อย บางคนเขาอาจจะเล่นนะคะ อยากเล่น อยากเล่น เป็นเราเราก็อยากเล่นน้ำ ขำแห้งชะมัด โอเค เรามีเทคนิคในการลงไปที่สระว่ายน้ำนะคะ แต่เราลงจากบันไดพวกนี้ก่อน นะคะ ลงจากบันไดพวกนี้ก่อน ชึบ โอเค ถึงหน้าประตูเป็นที่เรียบร้อยซินเดอเรลล่าอย่างเรานะคะ ก็ต้องขึ้นนี้ค่ะ เพื่อความหรูหรามาเห่า นะคะ โอเค ขึ้นไปเลย โอเค มองนะคะ มองได้หลายรูปแบบค่ะ โห โอ้โอ้ my god เสียวมากเลย นี่ไง สระน้ำเจอแล้ว ไม่ถึง ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราข้ามได้ ซินเดอเรลล่าอย่างเราไม่ใช่รถ ข้ามเอา ข้ามมาได้ไปเรียบร้อย อุ้ยเสียงหัก โอเคนะคะ ขึ้นไปเลย ขึ้นมาปุ๊บก็เจอกับสะพานแล้วนะเนี่ย ไม่มีเรือด้วย แต่เราไม่เอาเปียกฉ่ำ เราเล่นแบบว่าชุดเดิม แต่เราค่อย เปลี่ยนนะคะ ทีนี้เราจะมีสีสันสดใส จากชุดสีฟ้าก็เป็นชุดสีม่วง ก็จะเป็นลาพันเซลแทน นะคะ แล้วเราหามันไหนไม่เจออ่ะคนหามันไหนไม่เจอ แป๊บ เราใช้แพดนะคะ ดูว่า พวกนี้ต้องไปทางไหนนะคะ ก็คือมันจะเป็นพวกหิน นี่ไง เจอทางแล้ว นี่ ขึ้นไปเลย เราใช้เจ็ตแพ็คเพื่อความรวดเร็วทันใจนะคะ อุ๊ย เป็นถ้ำเลยอะ ถ้ำใหญ่มากเลย ชึบ ขึ้นไปเลย เราจะไม่เปลี่ยนชุดว่ายน้ำ เราใส่ชุดนี้เลย ชุดเดิม แล้วก็ไม่เปลี่ยนด้วย เพราะมันไม่เปียก ในเกมซากุระน่ะ เป็นการเล่นน้ำแบบที่ไม่เปียกเลย โอเคนะคะ โห มีรูน่าเสียวจังเลย มีน้ำนะคะ เข้าไปเลย สวัสดีค่ะ มัคครัช ว้าว โห โห ว้าย ว้าว โห โอ้ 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 โอ้โห ดูสภาพ สภาพ สภาพเรา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา โอ้ โดนกระแสน้ำพัด โอ้น่าจมนะคน เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดู นะ โอเคใช้จะเพกนิดหน่อยก็ขึ้นไปดูเอง นี่เราขึ้นไปตามท่อเลยนะคะ คือท่อยาวมาก ยาวจริง ปราสาทที่ไหนมีแบบนี้บ้างคอมเมนต์มานะคะ เดินตามรูตามรู อันนี้ไม่ได้ติดท่อนะ เราเดินมาเอง แล้วก็ไม่มีน้ำนะคะ เป็นท่อเปล่า แต่เวลาเราเล่นเราเหมือนเราจะเห็นน้ำ แต่เวลาเดินขึ้นเราไม่เห็นน้ำไหม ข้างล่างคือน้ำหรอ ไม่ใช่ มันคือแสงสะท้อน แล้วเขา เอาพวกนี้มาได้ไง อันที่กลมๆแล้วก็ใส เกรียมขนาดนี้ แล้วก็โค้งได้ด้วย ก็ความสามารถเนาะคนในผู้สร้างเกมของเกมซากุระ โอเค ตอนไหนเราจะถึง แล้วก็พูดกับผู้คนแบบว่าเยอะยาวมากเลยนะคะ ยังไม่ถึงอีก เราจะไปให้อุ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใช่ไหม คงใช่ ใกล้ถึงยังข้างบนอุ้ยใกล้ถึงแล้วคน สู้ โอ้โห ขึ้นมาเลย ลำบากตอนขึ้นหน่อย ติด เมื่อกี้เราไปเดินชนกับอะไรไม่รู้นะคะทุกคน โอ้โห ขึ้นไปสูงมาก ขึ้นไหวไหมเนี่ย อย่างเราหรอขึ้นไหวอยู่แล้วสิคะ ชึบ อืบ เฮ้ย ขึ้นได้ ขึ้นได้ เฮ้ย ขึ้นได้เฉย เล่นอีก ขึ้นมาเล่นอีก แล้วก็ไปเล่นอันอื่นบ้าง เราขึ้นทางดีๆก็ได้เนาะ ว้าว โห เลี้ยวไปมาๆ โห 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 ว้าว ถึงแล้วเร็วมาก แต่ตอนที่เราขึ้นน่ะนานมาก แล้วทางขึ้นก็มีแค่ทางเดียวคือทางนี้ มันมีเรืออีกแต่ก็คือเราไม่รู้เรือจะพาไปไหนนะคะ งั้นเราก็เข้าปราสาทกันปราสาท อุ้ย นี่ไงเรือ แต่เรานั่งสักพัก อุ้ย เรือไปเร็วมาก เราจะนั่งไม่ได้เราต้องปล่อยจากเจ็บแผลก่อน เรือลอยด้วยสิ โอเค ต้องเปียกน้ำด้วย หุยแต่อุ้ยไปเร็วนะคน โหมาถึงถ้ำแล้ว ว้าวลึกมาก แต่คนอย่างซินเดอเรลล่าอย่างเราเหรอ จะกลัวไม้กระโดดลงไปเลย วิ่งว่ายว่ายว่ายแข่งเรือ หุ้ยไม่ได้เราจะแพ้ไม่ได้ ซินเดอเรลล่าต้องโอ้โห คือ เรือเข้าเส้นชัยก่อนแน่นอนเพราะเรือยาวด้วยแถม ไปเร็วด้วยโอ้โห ไปเร็วมากซินเดอเรลล่ายังตามไม่ทันเลย ดำเอาดำเอาดำเอาหู ถึงแล้ว เรือไปไหน เรือไปนั่นแล้วเราไม่สามารถออกได้นะคะเพราะเราติดกับไอ้นี่ เราจะขึ้นยังไงก่อน ทุกคนเราขึ้นไม่ได้นะคะมันไม่มีปุ่มขึ้นให้ เอาไง เดี๋ยวเราไปที่ตรงนี้ก่อนถึงจะได้นะ อุ้ย เราไปเฉียวอันนี้ดูเลย โอเค เป็นการใช้ชีวิตที่แบบว่าใช้ชีวิตกับสวนน้ำมากกว่านะคะ โอเคทุกคนเราก็จะใช้ชีวิตกับสวนน้ำมากกว่าในนี้นะคะเพราะ คุณรู้ไหมว่าถ้าในนี้อ่ะ เราก็ต้องเสียค่าอาหารอีกนะนี่ นั่งเลย เจ้าหญิงนะคะต้องเอา 2,000 เยนอยู่แล้วโหน่ากินมากเลย เหมือนสปาเกตตี้นะคะ โหอร่อย good very good feel good feel good อะไร I feel good fart good อะไรไม่รู้ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย แล้วไปกับเรากินอย่างอร่อยอร่อยอร่อยนะคะ บ๊ายบาย